3 วิธีเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายแพ้ทางจนเขาต้องตกหลุมรักคุณซ้ำแล้วซ้ำอีกค่ะ การที่จะทำให้ใครตกหลุมรักเราซ้ำแล้วซ้ำอีก มันก็คือการที่เรากระตุ้นให้เขาหลั่งฮอร์โมนโดปามีน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งการเสพติด การโหยหา และการตกหลุมรักได้อย่างเสมอเสมอนั่นเองค่ะ การที่เราทำให้เขาตกหลุมรักเราได้เพียงครั้งแรกครั้งเดียว ไม่สามารถทำให้เขาอยากอยู่กับเราตลอดไปได้ค่ะ เพราะว่าโดปามีนค่ะเขามีอายุอยู่ได้แค่ 6 เดือนถึง 2 ปีเท่านั้นค่ะ นี่คือเหตุผลที่ทำไมค่ะ เราต้องทำให้แฟนของเราตกหลุมรักเราซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่เสมอค่ะ หรือทำให้ผู้ชายค่ะ ที่เดทกับเราค่ะ ตกหลุมรักคุณทุกครั้งที่เขาออกเดทกับคุณ และพยายามที่จะกลับมาหาคุณ อยากมาเจอคุณอีกค่ะ และนี่คือ 3 ข้อที่มันจะทำให้ผู้ชายค่ะ หลั่งโดปามีนจนตกหลุมรักคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะ ข้อที่ 1 ผู้หญิงที่ผู้ชายแพ้ทาง และตกหลุมรักซ้ำแล้วซ้ำเล่า มีลักษณะแบบนี้ค่ะ จงเป็นคนที่พูดในสิ่งที่เขาคาดไม่ถึงเสมอค่ะทำไมเราถึงต้องพูดในสิ่งที่เขาคาดไม่ถึงเสมอ นั่นก็เป็นเพราะว่าความคาดไม่ถึงค่ะ คือสิ่งที่จะทำให้กระตุ้นการหลั่งโดปามีนนั่นเองค่ะ คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเรามักจะตกหลุมรัก คนที่พูดในสิ่งที่เราคาดไม่ถึง หรือคนที่พูดตลกแล้วมันโดนใจ มันทัดใจ นั่นก็เป็นเพราะว่าคำพูดที่คาดไม่ถึง หรือคำพูดตลก หรือคำพูดที่มันโดนใจทัดใจที่เราไม่คิดว่าจะมีคนพูดว่ามันโดนใจเราค่ะ มันไปกระตุ้นความพึงพอใจ และมันทำให้เกิดการหลั่งสารโดปามีนค่ะซึ่งมันเป็นฮอร์โมนแห่งการเสพติดการโหยหาและการตกหลุมรักนั่นเองค่ะ มันก็เลยทำให้คนค่ะ มักจะตกหลุมรักคนที่มีคำพูดที่คาดไม่ถึง หรือเป็นคนที่เล่นมุกตลกที่คนคาดไม่ถึง หรือพูดในสิ่งที่โดนใจทัดใจที่เขาไม่คิดว่าคุณจะพูดค่ะ สิ่งที่องุ่นอยากให้คุณเป็นก็คือ คุณจงเป็นผู้หญิงที่พูดในสิ่งที่เขาคาดไม่ถึงค่ะ จงพูดในสิ่งที่คุณคิดว่าเขาจะไม่เคยได้ยินจากใครเลยคำพูดที่คนคาดไม่ถึงมีอะไรบ้าง เช่นคำชมในสิ่งที่เขาคาดไม่ถึงคำพูดตลกที่เขาอาจจะคาดไม่ถึง แล้วมันทำให้เขาขำหรือคำพูดที่มันทัดใจเขาโดนใจเขา อย่างที่เขาคาดไม่ถึงว่าคุณจะเข้าใจเขาขนาดนี้ คุณจะรู้ใจเขาขนาดนี้ คุณจะสามารถเชื่อมโยงภายในกับเขาได้ขนาดนี้ค่ะ ยกตัวอย่างคำชมที่เขาคาดไม่ถึง คุณจงอย่าชมเขาในสิ่งที่เห็นได้โดยทั่วไปค่ะ อย่าชมเขาในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ชมเขาอยู่แล้วค่ะ ถ้าเขาเป็นคนที่เก่งอยู่แล้ว ประสบความสำเร็จอยู่แล้ว อย่าชมว่าคุณเก่งจัง คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากๆเลย เพราะมันเป็นสิ่งที่เขาได้ยินมาจนเบื่อแล้วค่ะ ใคร ๆ ก็บอกเขาแบบนี้ แต่ให้คุณบอกเขาว่า ฉันรู้แล้วแหละ ว่าอะไรที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่น เขาก็จะสงสัยทันทีค่ะว่าอะไรอะไรหรอ อะไรที่คุณคิดว่ามันทำให้ผมประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่น นี่คือเราค่ะ พูดให้เขาตื่นเต้นที่จะอยากฟังเรา ความตื่นเต้นนะคะความลุ้นอ่ะมันก็จะไปกระตุ้นการหลั่งโดปามีน และคุณค่ะ จงให้คำตอบที่คาดไม่ถึงกับเขาค่ะ อย่าบอกว่าก็เพราะคุณขยันไง ก็เพราะคุณทำงานหนักไง คุณก็เลยประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่น แต่ให้บอกว่าฉันสังเกตได้ว่าคุณมักจะเป็นคนที่ ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายได้เสมอ นี่จะเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยได้ยินจากใครค่ะ ทุกคนค่ะ มักจะชมเขาจากภายนอกค่ะ ว่าเขาเป็นคนขยัน เขาเป็นคนที่ใฝ่หาความรู้เสมอ แต่เขาจะไม่เคยได้ยินคำชมที่ชมไปที่จิตวิญญาณของเขา ชมไปที่ความเฉลียวฉลาดของเขา สติปัญญาของเขา ว่าเขาอะเป็นคนที่สามารถเปลี่ยนเรื่องที่มันยากให้เป็นเรื่องที่ง่ายได้เสมอ เปลี่ยนเรื่องที่มันใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็กได้เสมอค่ะ นี่คือการชมเข้าไปสู่วิธีคิดของเขา จิตวิญญาณของเขา ความฉลาดเฉลียวของเขา มันเป็นการชมที่ดีไปถึงส่วนลึกข้างในตัวเขาค่ะ ถ้าเขาเป็นคนหุ่นดี คุณอย่าชมว่าคุณหุ่นดีจังเลย คุณหล่อมากเลย คุณขยันออกกำลังกายมากเลย คำชมเหล่านี้ค่ะ มีคนชมเขาเยอะแล้วค่ะ แต่ให้คุณบอกเขาว่า ฉันคิดว่าคนที่จะมี body ที่ดีอย่างคุณ ที่จะได้หุ่นดีแบบคุณเนี่ย คุณต้องเป็นคนที่มีวินัยมากเลย และถ้าคุณเป็นคนมีวินัย แล้วก็ใส่ใจกับการออกกำลังกายขนาดเนี้ย ฉันว่าคุณต้องเป็นคนที่มีวินัยกับทุกเรื่องในชีวิต ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องอื่นๆ แน่ ๆ เลย นี่จะเป็นคำชมที่เขาคาดไม่ถึง และเขาไม่เคยได้ยินจากใครค่ะ และคำพูดที่เขาคาดไม่ถึงหรือว่าเขาไม่เคยได้ยินจากใครค่ะ สิ่งเหล่านี้ค่ะ ความคาดไม่ถึงจะไปกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนโดปามีน ฮอร์โมนแห่งความพึงพอใจ ฮอร์โมนแห่งการเสพติดการโหยหาและการตกหลุมรักค่ะ ซึ่งมันจะทำให้เขารู้สึกดีกับคุณ และตกหลุมรักคุณซ้ำๆทุกครั้ง เมื่อคุณมีคำพูดที่เขาคาดไม่ถึงทุกครั้งที่เขาเจอคุณค่ะ ถ้าพวกเราชอบเนื้อหาเกี่ยวกับจิตวิทยาความรักความสัมพันธ์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามองุ่น Channel เพื่อนที่ดีที่สุดของผู้หญิงไว้นะคะ แล้วองุ่นจะมาแชร์ข้อมูลดีๆแบบนี้ให้อีกค่ะ องุ่นได้ทำอีบุ๊ก2ภาษาประโยคที่จะทำให้แฟนเสพติดคุณ แจกฟรีสำหรับคนที่สนใจนะคะ ถ้าใครสนใจคลิกลิงก์ด้านบนได้เลยนะคะ มาขอรับอีบุ๊กฟรีได้เลยค่ะ